ในแต่ละปีก็จะมีตรวจเช็ควัดผลเลือดมาเข้าปีที่ 4 มีน้ำตาลปริมๆมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็ขวัญเสียแล้วค่ะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือน คุณหมอก็จ่ายยาปรับฮอร์โมนทำให้เมย์จะต้องทานอย่างเงี้ยมาทุกวันเลย สวัสดีค่ะ เมกเองค่ะ คุณแม่ก็ด้วยความเป็นห่วงอะค่ะ เขาก็เลยแบบเอางี้ไหม ทานตัวเสริมเป็นอูมิ นี่ค่ะ กล่องใหม่เลยนะคะ ทานไปด้วยเลยนะ ควบคู่กับการออกกำลังกาย หนูก็จะทานประมาณ 10 โมง ทานมาตลอดระยะเวลา 6 เดือนในทุกๆวันก่อนที่จะไปพบคุณหมอค่ะ รู้สึกดีขึ้น หนูก็ยังคงกินอูมิต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าปีกว่าแล้วนะคะ มีรสชาติอมเปรี้ยวนิดๆ และก็เรื่องภูมิแพ้ค่ะ มันช่วยได้จริงๆ อย่างภูมิแพ้ที่แบบเวลาหนูคันอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะ มันก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้นด้วย ดูแลสุขภาพกันนะคะ อูมิช่วยท่านได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ